ใครว่าคุณประยุทธ์แกไม่ฉลาด ไอ คิว แกสูงนะไม่งั้นแกเข้าเตรียมทหารไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นวันนี้ที่แกพูดอะไรเสลอออกมาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น marketing ของแกหรือเปล่า
<chuckles>
เพื่อจะให้คนลืมความทุกข์ยากของชีวิต
ยังไง อ๋อ
มาสนใจเรื่องบ้าๆที่แกแนะนำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
<chuckles>
อืม
เออแกอาจจะเป็นนักการตลาดก็ได้นะคนปกติคนหนึ่งเนี่ยจะไม่จะไม่จะไม่คิดอะไรได้ถี่ยิบขนาดนี้
<chuckles>
Marketing มุมกลับ
อ่า marketing มุมกลับและแถมยังไม่พอูนะ
อืม คุยกับป อย่างเงี้ยใช่ไหม?
แถมยังไม่พอเนี่ยแกแกก็แกล้งคุยกับสัตว์ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
<chuckles>
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
เห็นไหมผมว่าเป็นการตลาดของแกนะ
อืม
อืมผมไม่ได้คิดว่าแกตั้งใจโง่หรอก